สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็จะพาเข้าครัวทำอาหารทานง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ วันนี้สาวจะทำผัดกะเพราเนื้อทานนะคะ สาวก็จะปรุงด้วยซอสผัดกะเพราสำเร็จรูปที่สาวเคยทำเก็บไว้แล้วค่ะ ก็เป็นการทำผัดกะเพราง่ายๆ อร่อยด้วย โดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ สาวก็จะทำสไตล์ง่ายๆนะคะ เพราะสาวทำทานเองที่บ้าน สาวก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเนาะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เนื้อลงไปผัดค่ะ เนื้อที่สาวได้มาก็สวยดีนะคะ สาวก็มาแล่บางๆนะคะ เวลาผัดจะได้ทานง่ายด้วยค่ะ พอผัดเนื้อใกล้สุกแล้วสาวก็จะใส่ผักลงไปค่ะ วันนี้สาวมีข้าวโพดอ่อนกับต้นหอมนะคะ แต่จะใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปผัดก่อนค่ะ และนี่ก็เป็นซอสกะเพราสำเร็จรูปที่ยังเหลืออยู่นะคะ สาวก็ทำมาได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้สาวก็จะมาใส่ส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ กะเพรายังหอมแล้วก็รสชาติเข้มข้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ใส่ลงไป ประมาณสองทัพพีนะคะ เพราะว่าเนื้อก็เยอะอยู่ แล้วก็มีผักด้วยค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต่อมาก็มาใส่ต้นหอมที่ซอยไว้ลงไปค่ะ สาวก็จะใส่ลงไปเยอะหน่อยนะคะ ต้นหอมก็จะไปเพิ่มความหวานค่ะ แล้วก็มีสีสันเนาะ พอดีสาวมีอยู่ในครัวนะคะ สาวก็จะใช้ให้หมดเลยค่ะ ก็เป็นการผัดกะเพราง่ายๆที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ เป็นซอสกะเพราสำเร็จรูปที่เราทำเอง แล้วก็มีกลิ่นหอมรสชาติเข้มข้นดีค่ะ ก็ผัดออกมาสีสันก็ประมาณนี้นะคะ กลิ่นก็หอมมากเลยค่ะ ใครชอบใส่ผักอะไรก็ หรือที่บ้านมีผักอะไรก็ใส่ลงไปตามชอบได้เลยค่ะ ซอสผัดกะเพราสำเร็จรูปวิธีทำสาวก็มีคลิปบอกนะคะ เข้าไปรับชมได้เลยค่ะ ใบกะเพราก็ยังสวยแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมนะคะ รสชาติก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ สะดวกเวลาเรามีใบกะเพราเยอะๆ เพื่อเป็นการถนอมอาหารแล้วก็สะดวกเวลาเราทำอาหารค่ะ ทำให้ทุกอย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ ผัดทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอข้าวโพดสุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมาจัดใส่จานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราเนื้อ ใส่ซอสกะเพราสำเร็จรูปนะคะ ก็ใส่ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ต้นหอมลงไปด้วย สีสันก็น่าทานนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ รสชาติก็อร่อยด้วยนะคะทุกคน เป็นการทำผัดกะเพราที่ง่ายมากนะคะ แล้วก็ทำเก็บไว้ที่บ้านได้นะคะ ซอสกะเพราสำเร็จรูป เวลาใครจะทำทานก็เอามาปรุงง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ใครทำก็อร่อยแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ